อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 การไม่ชิงดี มิใช่การยอมแพ้ แต่คือการรู้ว่าสิ่งที่เป็นของเราไม่จำเป็นต้องแย่งมา ดังนั้นจึงหันสายตาที่เคยเพ่งออกภายนอก กลับมาจดจ่อที่ตนเอง เมื่อโอกาสมาถึงก็สามารถรับไว้ได้อย่างมั่นคง การฝึกปฏิบัติคือการทั้งทำความดีที่ภายนอก และแปรเปลี่ยนความชั่วที่ภายใน เมื่อเห็นความดีของผู้อื่นไม่จำเป็นต้องสรรเสริญ เพียงเราทำตามก็พอ เห็นความชั่วของผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์ เพียงเราไม่ทำตามก็พอ ทุกสิ่งในชีวิตคาดหวังให้น้อยลง แต่ทุ่มเทให้มากขึ้น ใจยิ่งสงบก็ยิ่งสัมผัสความรื่นรมย์หรรษาของชีวิตได้มากขึ้น ชีวิตเพียงมีทิศทางที่ถูกต้อง แม้จะก้าวช้าลง แต่กลับมั่นคงกว่า ผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ได้ลดน้อยลงแต่อย่างใด สายน้ำเล็กแต่ไหลยาว ย่อมเป็นไปโดยธรรมชาติ เมื่อทำสิ่งหนึ่งให้ดีที่สุด เลือกเพียงด้านเดียว แล้วพากเพียรฝึกฝนทุกวัน วิทยายุทธก็จะล้ำลึกขึ้นเรื่อยๆ ความปิติสุขย่อมบังเกิด อรุณสวัสดิ์ คนเรามีเพียงอยู่ในความสงบนิ่งเท่านั้น โชคจึงจะผันมาเป็นความโชคดี ยิ่งสงบนิ่งได้ฉันใด คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กก็ยิ่งสูงมากขึ้นฉันนั้น การฝึกฝนหลอมหล่อที่แท้จริง คือการทำตนเองให้สงบนิ่ง กลมเกลียวปรองดอง และรักษาความเป็นกลางให้มากยิ่งขึ้น ยกระดับพลังสนามแม่เหล็กให้สูงขึ้น พลังอันดีงามจึงไหลเวียนไปสู่จุดนั้น และประคองให้อยู่ในสภาวะเช่นนี้ สิ่งดีงามจึงจะหลั่งไหลเข้ามา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว 13 กันยายน 2568